พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 18 ข้อที่ 30 ถึง 31 บันทึกว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เพราะฉะนั้นเราจะพิพากษาเจ้าแต่ละคนตามทางของเขา จงหันกลับและหันเสียจากการล่วงละเมิดทั้งหมดของเจ้า แล้วเจ้าจะไม่สะดุดล้มเพราะความผิดบาปจงละทิ้งการล่วงละเมิดทั้งหมดที่เจ้าได้ทำ จงทำตัวให้มีใจใหม่และวิญญาณใหม่ โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย ทำไมเจ้าจะต้องตายเล่า ข้อคิดจากพระวจนะ รักษาชีวิตไม่ให้สะดุดล้ม 1. ด้วยการหันกลับ หันเสียจากความบาปผิดที่เคยกระทำ จงเดินไปคนละทางกับความบาป 2. อย่าล่วงละเมิด อย่าล้ำเส้นสิทธิอำนาจของพระเจ้า 3. จงสวมหัวใจใหม่ วิญญาณใหม่ ชีวิตใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ